สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆ ยังไม่สบายอยู่นะครับ น้ำมูกไหล เจ็บคอ เละเทะหมดเลย เป็นอาทิตย์แล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราก็จะมาสั่ง Grab ของเยอรมันนะครับ ผมสั่งเบอร์เกอร์มาสองอันนะครับผม มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ลุยกันเลยครับ เบอร์เกอร์ไก่ทอดผมให้ 8 แต้มนะครับ อร่อยมาก แป้งนุ่มๆ นะครับ ไก่ทอดกรอบจัด ใช้ได้ นี่เบอร์เกอร์ที่สองต่อนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยครับ ลุยเลยครับ ใช้ได้ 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 ที่ชิวก็ไม่ได้เอามาให้ เละเทะสัตว์ ร้านทะลึ่งนะ เดี๋ยวไปเผาแม่งเลยร้านเหี้ยนะ หยอกเล่น หยอกเล่น ใครรู้จักเพลงนี้บ้าง มาเม้นเลยครับ
กูที่บ้านพ่อดิ รีบเลยดิ พ่อดิ แดกแต่น้ำพ่อดิ พ่อดิ คุย
เบอร์เกอร์สองอัน ไม่มีเฟรนช์ฟราย ไม่มีอะไรเลยนะครับ อันละ 11 ยูโรนะครับเพื่อนๆ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ อันละ 400 รวมกันผมก็จ่ายประมาณ 800 บาทนะครับเพื่อนๆ อีกไม่กี่วันเจอกันครับ